2 ปีที่แล้วนี่ผมทำบ้านนะครับ ข้างบนนี้นั่งเล่นชิวๆสบายๆ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโล่งเป็นดาดฟ้าอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าไปเห็นหลายที่มานะครับเขาทำได้ แต่ปรากฏว่าพอทำบ้านผมนะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือ ก็ไม่อยากจะโทษช่างอะไรยังไงครับ แต่สุดท้ายสิ่งที่ได้เห็นก็คือ บริเวณดาดฟ้าที่เราได้เห็นเนี่ย ข้างล่างนี่จะมีการตีฝ้าใช่ไหมครับ แล้วเวลาฝนตกลงมา มันจะมีการซึมครับ ซึมตามนี่ครับ ตามที่เราเห็นเชิงชายตรงนี้ ซึมลงมา แล้วก็ตามเหล็กที่เขาเชื่อมมันอาจจะมีรูมีอะไร น้ำก็ไหลลงมาครับ บริเวณไหนที่มันมีรั่วหรือที่ซึมเนี่ย มันจะทำให้น้ำสามารถซึมไปได้หมดเลยครับ ด้านข้างก็เช่นเดียวกันนี่ครับ ข้างล่างผมจะตีฝ้านะครับ ตีฝ้าเป็นแบบนี้ สิ่งที่เห็นคือเห็นไหมครับ น้ำมันจะรั่วซึมมาเลย ผ่านไปนี่ครับ หน้าฝนเข้าสู่ปีที่2แล้วมันก็รั่ว มันก็กระจายไปหมดเลยครับ คือถ้าปล่อยไว้แบบนี้ เหล็กที่มันเป็นโครงสร้างนี่มันจะขึ้นสนิม แล้วมันก็จะผุลงในที่สุดนะครับ ตามที่เห็นครับ อันนี้ก็เริ่มที่จะไปละ พามาดูเพื่อที่จะให้เห็นอีกหนึ่งแบบอีกหนึ่งวิธีที่มันไม่โอเคครับนะครับ อย่างน้อยแล้วนั้นเวลาที่ท่านทำบ้านท่านก็จะได้เห็นข้อมูล เห็นอะไรหลายๆอย่างเห็นจุดที่เรียกว่าจุดที่มันเป็นข้อบกพร่องนะครับ แล้วก็เอาไปปรับปรุงแก้ไข ตอนนี้ก็ได้ให้ทีมช่างครับ ทีมช่างอีกหนึ่งชุดนะครับ เป็นญาติๆกันนี่แหละ มาดูแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าจะต้องแก้ยังไงสุดท้ายนะครับนี่ครับ ก็ต้องทำเป็นหลังคา หลังคาต่อยื่นออกมาบริเวณด้านหน้า เหมือนกับตัวนั้นครับ ต่อเป็นแบบนั้นเลย เป็นแบบนี้ครับ จะได้จบครับ คือถ้าในกรณีที่เราไม่ต่อยื่นออกมาฝนสาดยังไง มันก็จะรั่วจะซึมอยู่ดีครับ เป็นแบบนี้โอเคครับผมก็เพื่อที่จะเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นเหมือนกับยังไงอะ <laughs> เพื่อที่จะให้หลายๆคนได้ดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วถ้าจะให้มันจบ มันก็จำเป็นต้องมีหลังคา แต่ผมก็ยังรู้สึกเสียดายอยู่นะว่าจริงๆ อยากจะเห็นมองเห็นเป็นแบบดวงดาวเป็นธรรมชาติอย่างนี้ครับ แต่พอมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งโอเคครับผม สวัสดีกันทุกๆคนครับ อีกหนึ่งตัวอย่างที่เราจะทำแล้วมันเป็นปัญหาก็มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อที่จะให้หลายๆคนนั้น จะต้องไม่เจอปัญหาแบบนี้อีกครับผม